สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆดูว่า วันนี้ผมออกกำลังกายเนี่ยผมกินข้าวอะไรนะครับ วันนี้ก็ ข้าวผัดเครื่องในไก่นะครับ ไก่นี่มันก็จะมีโปรตีนที่จะไปช่วย เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ เป็นโปรตีนที่ทำให้เรามีพลังงานในการ ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ อันนี้เราก็จะไม่ใส่เค็มเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวขอตัวเอาไปทิ้งแป๊บหนึ่งนะครับผม ออกกำลังกายเราก็ต้องกินให้ถึงด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน ถ้าเรากินไม่ถึงมันก็ ไม่สามารถทำให้กล้ามเนื้อพัฒนาได้ครับว่าไงลูก กินข้าวกินข้าวลูก น้องหมามาเล่นด้วยนะครับ ไป ที่อื่นลูก ไป กินข้าวก่อน นี่ครับ ข้าวกับไอ้ ผัดเครื่องในไก่นะครับ เพื่อนๆทุกคนทาง YouTube นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ครับ อร่อยอร่อยครับเพื่อนๆ อร่อยครับผม แล้วก็ ใส่ ตับไก่ด้วยนะครับผม เราจะต้องกินข้าว กินอาหารให้ได้ประมาณ 2,500 แคลต่อวันนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายนะ แล้วน้ำก็กินวันละ 5 ลิตรนะครับผม อร่อยครับผม ใช้ได้ครับ